ครับก็สำหรับ EP ที่ 6 นะครับ เราจะมาบันทึกข้อมูลเข้าไปนะครับสมมติว่า test 1เนี่ยนะครับ ชื่อนะครับ แล้วก็นามสกุลก็เป็น LK อย่างเงี้ยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ตอง 2 เป็นอนุบาล 1 นะครับ แล้วเราก็ submit ไปนะครับ เราไปดูใน Database นะครับ ใน MyDB Student นะครับ ข้อมูลก็จะเข้ามาตามนี้นะครับ โอเค ทีนี้ให้เรากลับมาที่ตัว Form Register ของเรานะครับ ในส่วนนี้ในตัว first name ตัวนี้ให้เรามาเพิ่มตัวเช็คก็คือ เป็นเพิ่มคำว่า required ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด save ไปนะครับ ทีนี้ถ้าเรายกตัวอย่างนะครับ ถ้าเรากลับมาตรงนี้ ถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานนะครับ ก็ลืมกรอกชื่อจริงนะครับ ขึ้นมาถึงก็สมมติว่าข้ามมานะครับ มาใส่นามสกุลเลยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เลือกระดับชั้นอนุบาลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ submit ไปนะครับ มันก็ข้อมูลเข้าไปนะครับ เดี๋ยวโทษที ลองเช็คดูว่ายังไม่ขึ้นมาเตือนนะครับ ก็เดี๋ยว refresh ดู โอเค ก็เข้ามาแต่ว่ามันไม่มีชื่อแรกนะครับ ทีนี้เราลอง test ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น BB นะครับ แล้วก็เป็น RRR อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อนุบาล 1 แล้วก็ submit ทีนี้ละครับ เพราะว่า form มันมีการ refresh แล้วนะครับ ก็คือถ้าเราลืมกรอกชื่อ มันก็จะไม่มีข้อมูลเข้ามาใช่ไหมครับ เราก็ต้องกรอกชื่อให้ครบแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อย submit นะครับ เราก็จะมาใส่ใน input type ในนามสกุลด้วยนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการเขียนว่าบังคับกรอกนะครับ ก็ input type ตรงนี้นะครับ ต่อจากตัว last name ก็ให้เป็น required นะครับ เช่นเดียวกันกับเป็นหมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะครับ แบบนี้ โอเค แล้วก็เซฟไป จากนั้นนะครับ ในส่วนที่ 2 เราจะให้มีข้อความนะครับ เราจะใช้ตัวเมื่อผู้ใช้งานนะครับ คลิกปุ่ม submit แล้วก็จะขึ้นข้อความว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมาที่เว็บไซต์ 2 ที่นะครับ ก็คือตัว Sweet Alert นะครับ แล้วมาที่ตัว installation นะครับ มาที่เว็บไซต์ Sweet Alert 2 นะครับ แล้ว installation ตรงนี้เราใช้ตัวนี้นะครับ เป็น CDN ตัวนี้นะครับ Code CDN ตัวนี้ เราก็กลับมาแล้วก็มาวางลงในบรรทัดที่ 1 นะครับ แล้วก็ enter มาแล้วก็วางลงไปอีกครั้งหนึ่งเลยก็ได้นะครับ แบบนี้ จากนั้นให้เรามาที่ jQuery นะครับ .com download แล้วก็มาที่ตัว download the uncompressed นะครับ development ตัวนี้นะครับ เราก็เป็น copy link address นะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนว่า ตัวพัฒนาโปรแกรมนะครับที่สามารถเรียกใช้งานได้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการแจ้งเตือนนะครับ หรือว่ามี message ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ เราไม่ได้เขียนมาเองนะครับ เราอาศัยความสามารถของตัว เว็บไซต์ตัวนี้ครับที่เขาพัฒนาออกมานะครับ ก็คือภาษา JavaScript นั่นเองนะครับ เอามาผสมผสานกันกับ PHP นะครับที่เราใช้งาน ในส่วนนี้เราก็ ก๊อปมาทับลงตัวนี้นะครับ กด Ctrl V ลงไปเลยนะครับ แบบนี้มันก็จะได้ ตัวโค้ด jQuery ขึ้นมานะครับ ส่วนที่2นะครับ เราจะมาเพิ่มคำสั่ง if นะครับ แล้วก็อ้างถึงตัวแปร result ตัวนี้นะครับ if result นะครับ แล้วก็อ้างถึงว่าให้แสดงข้อความโดยใช้คำสั่ง echo นะครับ if คู่กับ else นะครับ ถ้าสำเร็จกับถ้าไม่สำเร็จนะครับ ก็ให้ echo สคริปต์ภาษานะครับ ซึ่งในตัวสคริปต์ภาษาเราจะใช้ sweet alert นะครับ เรามาที่ example นะครับ แล้วอันนี้จะเอาอย่างง่ายๆเลยนะครับ หรือว่า basic message เลยก็คือ swap file ขึ้นมาแล้วก็ sweet alert 2 is working อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปมาเลยนะครับ แล้วก็มาวางลงตัวใน tag echo ของตัวเคสแรกนะครับ ถ้าข้อมูลสำเร็จและก็ใน ถ้าข้อมูลผิดพลาดนะครับ ตัวนี้เราก็ ขึ้นบอกว่า ผิดพลาดนะครับแบบนี้โอเค หรือว่า อาจจะไม่ถึงกับผิดพลาดนะครับ แค่ว่าไม่สำเร็จนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น message ว่า บันทึก ข้อมูล สำเร็จนะครับ แจ้งเตือน ผู้ใช้งานที่กรอกนิดนึงนะครับ โดยใช้ Sweet Alert นะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 6 นะครับ ที่มาเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เรามาทดสอบนะครับ กลับมาตรงนี้ เราก็ใส่เป็น อะไรล่ะ test bb phone อนุบาล 2 submit โอเค มันก็จะขึ้นว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จให้นะครับ แบบนี้ ก็เราก็มาดูนะครับ โอเค ก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับโอเค ก็คิดว่าผู้ชมที่ตามมาดูตั้งแต่ EP 1 นะครับ จนถึง EP นี้ก็คงจะได้คอนเซปต์ได้ไอเดียในการที่เราจะ form validate นะครับ ในการที่จะบังคับนะครับว่าจะต้องมีการกรอกข้อมูลนะครับ ถ้าเราไม่กรอกข้อมูลอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ขึ้น มันก็จะไม่ผ่านให้นะครับ ก็ต้องกรอกให้ครบด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ประมาณนี้และก็ในส่วนที่เป็นตัว alert box นะครับ ก็เราก็จะขึ้นมาว่าแจ้งเตือนนิดนึง คนกรอกข้อมูลเขาจะได้รู้ว่าข้อมูลที่เขาส่งนะมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ แบบนี้โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะลืมติดตามในตอนหน้าด้วยนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องของการ query ข้อมูลนะครับออกมาแสดงนะครับ ซึ่งอาจจะมีตอนย่อยที่จะพูดถึงเรื่องของการใช้ตัว Bootstrap นะครับหรือว่าตัวที่จะช่วยในการที่จะมาเขาเรียกว่า ปรับลุคนะครับของแบบฟอร์มนะครับให้ดูมันดูมีความสวยงามดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ